กง ช่วงนี้โอตช็อตอะ พักนี้กินแต่มาม่าทุกวันเลย ปวดท้องไปหมดแล้วเนี่ย โอ
โอ้ยหรือจะเสียงดังอะไรนักหนาเนี่ยคงจะหลักจะนอง
้ย กง เมื่อกี้กงพูดกับอัวเหรอ หรือเราคิดไปเอง
โอ้ยโอ้พูดกับลือเนี่ยแหละ
เฮ้ย เฮียกง ดีเลยอัวก็เลยอยากคุยด้วยพอดี เฮ้ย กง กระดาษอะไรอะ
หรือก็ลองปักดูสิ
กงมีสมบัติด้วยเหรอ
ของมีค่าของอากงที่เกาะสีชัง
อากง แต่อัวไม่ค่อยมีตังค์อะจะไปเกาะสีชังยังไง
ไปได้สิค่าเรือเที่ยวละ60 บาทเอง
อากง สมบัติของอากงอะอัวจะเอามาให้ได้เลย อากง อัวถึงแล้ว เอาไงต่ออะ
เลยหยิบกระดักขึ้นมาอ่างซิโอ้แขนแรปไว้ให้ด้วยนะ อยากจะฟังไหมหรือพร้อมยัง เดี๋ยวอัวแรปให้ฟังตามอัวมาเลย
นึกว่ากงเขียนกลอนไว้นะเนี่ย
ที่แรกที่ลือต้องไปคือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ให้ลือเดินเข้าไปและหยิบธูปพนมไว้ ให้นึกอธิษฐานว่าเจ้าอยากได้สิ่งใด เพราะท่านศักดิ์สิทธิ์จริงใครขอก็ได้ดังใจ
เป็นไงเป็นไง
โอ้ยกงขนลุกเลยเนี่ย เดี๋ยวตอนกลับมาไหว้อีกรอบ แล้วไปไหนต่อกง
โอเคหรือตั้งใจฟังอัวดีๆนะ
ที่ถัดไปคือพระจุฑาธุราชถาง มีมานมนานตั้งแต่รุ่งปู่จนถึงรุ่งหลาง ห่างกันไม่ไกลก็มีสะพานอักษดาง วิวก็สุดสวยการออกแบบก็อลังการ
โห สวยจริงกง โคตรเบลิกูดอะมีทั้งเกาะนั้นเกาะนี้โหยน้ำทะเลก็สีคราม โคตรสวยอะกง รู้งี้มาตั้งนานแล้ว แล้วไปไหนต่อกง
ที่นี่เลย
ที่ต่อมาสำหรับผู้คงรักสัตว์ มีกระรอกขาวสีสวยน่ารักจัด ให้อาหารดีๆอย่าแกล้งน้องเดี๋ยวน้องกัด มีแค่ช่วงเช้าและช่วงเย็นระวังพลาด
หูตัวโคตรใหญ่อะดู นึกว่าจะไม่เจอกันลอกแล้ว
โอ้ยมันหายากใช่ไหมอ่ะ หรือโชคดีมากเลยนะที่เจอตัวใหญ่เท่าเนี่ยโอ้ยังไม่เคยเจอเลย
ที่ต่อมาคือกิจกรรมในชุมชนทำผ้าบาติกแค่300 บาทต่อคง เวลา1 ชั่วโมงค่อยๆทำไม่ต้องลง ของแบบนี้มันไม่ได้มีทุกชุมชน
หูสวยจริงกง นานๆเจอสักหนึ่งทีงานฝีมือซะด้วย
ใช่ไหมล่ะ
รู้งี้มาตั้งนานแล้วไปไหนต่อกง
มาที่สุดท้ายละ
สุดท้ายแล้วคือหักถ้ำพังอังเลอค่า ถ้าครั้งนี้จะเสียใจยังชาติหน้า มีความสุขแค่ฟังเสียงคลื่นสู้ซ่า เพราะของที่มีค่ามาปรากฏอยู่ตรงหน้า
เพราะของที่มีค่ามันปรากฏอยู่ตรงหน้า ไหนอะกง มีแต่ทะเลเนี่ย ไม่เห็นจะมีสมบัติอะไรเลย
อยู่บงหน้าหรือไงหรือไม่เห็นเหรอเนี่ยเว้ย
ซิวหลอกง
หรือจะบ้าหรือไงว่าหมายถึงรอยยิ้ม
อ๋อรอยยิ้ม
ความสุขอะมันไม่ได้อยู่ที่ว่า หรือยิ้มบ่อยแค่ไหน มันอยู่ที่ว่าหรือยิ้มกับอะไรมากกว่า
ขอบคุณหน้ากง อัวเข้าใจแล้ว ลุงนี้มาเกาะสีชังตั้งนานแล้วเว้ย
มาตามรอยอากงกันได้นะ